ลูกมันยังมีนอเนาะ
นอหลายเด้อพี่นอก็หลายนะ
นอไม่มันนักเนาะ ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังรับชมนะครับคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับ
ทาง YouTube ทางแฟนเพจเด้อจ้า
ครับ วันนี้จะมาเลาะกันตอนบ่ายเนาะ
จ้ากว่าสิออกบ้านมาได้ฝนตกมาหอดป่าแดดออกแล้วจ้านี่
ครับ ครับวันนี้จะมาเฮ็ดอย่างครับ
อากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงดีเนาะ
บึดฮ้อนบึดหนาวบึดฝนตก
พายุเข้าจ้ะเขาว่า สิฮอดวันที่แปดนั่นแหละเนาะ
ครับ
เฮาก็คือสิได้มาแน่บ่ได้มาแน่ล่ะเด้อจ้าบัดนี้เห็ดมันเริ่มห่างเนาะ
ครับ ครับ
ฝนตกหลายเห็ดยุบ ต้องรอแดดๆนะจ้ะ
วันนี้มาลุ้นกันครับเฮ็ดอย่างเนาะ
จ้าแต่มื้อนี้ก็เขามาปลาก็เห็ดก่อแดงนะจ้ะก็ไปลุ้นกันว่าสิได้บ่ปะ
ปลากอแดงปลาเฮ็ดสารพัดเฮ็ดเนาะ
<laughs>
ไปลุยกันเลยครับสาแนท
จ้า ไป
นี่สาแนทเจอเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดปวกกันเนาะ
เห็ด
โอ้เฮ็ดปวก
เอ๊ะว่างนี่ออกแต่เห็ดปวกตาดีเนาะ โอ้หลายดอกอยู่เด้อ <laughs> ดอกหน่อย
<laughs> เจอหลายดอกแข่งกันเนาะ
โอ้ยหมึกว่านนี่
อืม
ปิ้งหวานหวานจ้ะ <laughs> บ่ใช่ปิ้งเห็ดตะไคร้ อัน เมื่อคืนเอาเห็ดอันนี้ปิ้งน้ำ ยืนจิ้มกันนะป้าแสบจ้ะวะ
อืม ดอกมันจะหวานเนาะ ได้อยู่สาแนทอืม ก็เตือหันออกดอกเดียวเนาะ
จน รสชาติออกหวานหวานเนาะ
อืม ออกมีลูกมีหลานด้วยเฮ้ย <laughs> ไปรุ่นกันต่อครับเฮ็ดอย่างเนาะ
<laughs>
ดูเฮ็ดกอแดงครับเนี่ย
เห็ดอ๋อเห็ดก้านเผาทิ้งเลย กระตา อู้กระตาขาหาย
<laughs> กระตาใจงานนะครับ
เก็บเห็ดมา
เออ
สามสี่ปีเลยจากกระตาใบนี้ หาซื้อยากจะทางเมืองเหนือนี่คนบ่มีกระตา
กอแดงงามๆครับ
ที่มัน
กอแดงสีครับ
จีมันจ้าเห็นอยู่เห็นอยู่ อันเริ่มมาละ
สาแนทสาแนท เห็ดกอแดง นี่ครับนี่ครับ อู้น
โอ้หลายดอกอยู่ อันเห็นแล้ว
โอ้ ดอกสีดอกกำลังงามๆครับนี่
ดอก ดอกกำลังบานงะๆเนาะ
นี่งามอยู่
นี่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 
นี่
เก็บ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 
เอาเลยสาวเน็ต หมานหมานเออนี่เนาะสบายครับ
เออเขามากับหมาแล้วจ้ะนี่ หมานั่งเฮ็ดปวกหมานั่งเฮ็ดแดง ตัดเข้า ดอกเพิ่นไหม
โอ้ดอกกำลังงามครับ
นี่ละจ้ะใหญ่ดิ
นี่
โอ้ย บ่บ้านบ่แก่บ่อันนี้เนาะ
อืม ดอกกำลังงาม
บ่ตูมหน่อย
เอาจีใส่เกลือมะเมาะเนาะ <laughs> หวานครับ นี่ก็แดงนี่นะ
จีเนาะถ้าเหนือเป็นจีกินจ้ะ
อืม ครับ อ้าวป้าแอมแล้วครับ
โอ้สีเห็ดแดงออกตัวนี้เนาะ
อืม
นั่น อุ้ย
อืม ดอกจะเล็กงามเนาะนี่นะ สีแดงกำเลยครับ
ได้น้ำฝนเนาะดอกมันแดงๆค่ะ
อืม
มีทั้งบ้านทั้งจูบอยู่ในกันจ้ะนี่
ดอกกำลังน่าฮักเนาะ อ่าคือมันอยู่จีเดียวเนาะ
นี่
งาม เม็ดปลานี่งามครับ
ดอกบ้านเพิ่นนะ
ดอกบานงามอยู่ครับ
เกือบล่ม บ้านขาวอยู่จ้ะนี่
อืม
เขามีแต่แมงเขาไปกิน แหมจีจ้ะนี่ งามอยู่
นี่เห็นจีครับแดงจี๊ด
สีแดงจิลิต
ตะไคร้ครับ
ยังเห็นดอกเดียวเนาะ
ก็หวานนะเดี๋ยวเขาล็อกขมูมาหน่อย ก็แดงครับ
ถ้านี่เห็นดอกเดียวเนาะ ห่าง
ตะไคร้บ้านครับ แมงกระดูกเจาะกินเนาะ
แมงกิน แต่ว่ายังสาวอยู่จ้ะขาวอยู่
อืม โอ้จีกำลังน้อยๆก็มีครับนะ
จีหน่อยจีหน่อยจีหน่อยเนาะ
อืม ตอนนี้เรานอนเฝ้านี่บ่
<laughs>
<laughs> นอนเฝ้ารอมันไงอะ
นอนนี่เลยเนาะต้องปิกละรอเฮ็ดใหญ่เจ้า
ไหนลายมันเนาะ
อ้อมโพนมา
<laughs>
<laughs> อ้อมโพนอีกาเนาะ
หอม อืม
ออกอ้อมโพนแค่เนี้ย
อืม สี่ห้าจีห้าดอกแข่งกันเนาะ
เฮ็ดแต่ไข่ออกยามแรงอีหลีตัวนี้เนาะค่ะเนาะนี่
มาแมลงแทงออกมันน่ะ
<laughs> มามาแรงมาได้ได้ประดัน
<laughs>
อืมที่นั่น
เดี๋ยว อ๋ออ๋อย <laughs>
<laughs> ได้อยู่
ดี
อันนี้
หมายนี่มีอันเดียวเนาะ
<laughs> จีใหญ่อยู่จ้ะนี่
มีจีเดียวเนาะ กำลังจีน้อยๆครับ นี่ตัวแดงครับโอ้ยดอกคือขนาด
เด้อ <laughs>
อืม
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเฮ้ย
สะออนสะออน นี่บานครับ บานงามอยู่เนอะ
นี่บ้านขาวงามจ้ะเนี่ย บ้านกำลังหวาน
อุ้ยดอก
ออกห่างๆเนาะ
อืม มันสั่นบนให้ออก อันนี้
เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน
เคลียร์เพื่อความปลอดภัยสินะ เนี่ยเอาปลอดภัย
อ่ะ ปลอดภัย จ้า
ดอกงาม ก่อแดงบานครับ
มาถึงท่านนี่บ้านหมดอุ้ยยุบแล้วว่าใช่บ่ได้แล้วเห็นบ่
โอ้ได้แล้วเนาะ ทำเชื้อต่อไปดอกนี้น่าจะได้อยู่เนาะ
ตะกาสิเต่งเพิ่น
ได้อยู่
นี่จ้ะขาวสวยงาม เคาะแม่งออกก่อนจ้ะ
เห็ดหาดบาน
เฮ็ดหาดออกเป็นจุ่ม ถ้าออกอ่อนๆไม่ได้เอาไปอยู่จ้ะเนี่ย เป็นหนึ่งกำลังพริก
เดี๋ยวครับ
แต่ละดอกเนาะ
ใส่บิ๊กๆขนาดเลย
ดีตัว ยังนุ่มอยู่
ตัวแดงครับ
มันเถาถึงร้ายก็มีเนาะจ้ะ
อืม
เห็นตีหน่อยแต่เราขึ้นมาที่ตีเหลียว เขาก็บ่ได้ขึ้นมา มองมันเถา หาคนเดียวมัน
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่จ้ะ
อืม
โอ้จีนี่ใหญ่อยู่จ้ะ สมบูรณ์
อืม อืม แดงกึ่งกึ่ง
มองนี้มาเห็นจะได้เนี่ย
อืมเท่า
เผาทิ้งทุกมื้อจ้ะ
สารภาพ
ส่วนหน่อยสิได้หลายเนาะหมองนี้เนาะ ดอกให้ค่ะแบบนี้
เท่าแล้วครับ ดอกหนึ่งเท่าแล้วเนาะ
ออกในกันจ้ะนี่
อืม
แต่ดอกนี้บ่ได้แล้วเนาะแต่ดอกเดียว
อันนี้ งามมันเป็นสาวอยู่เนาะ
จ้านี่
มันสารภาพแล้ว
ขาวอยู่ แข็งปกอยู่
นี่
ออกมาละดอกสองดอกเนาะออกห่างๆอยู่จ้ะคือสิเริ่มเนาะ
อืม ห่างๆ ตะเรื่อยๆครับ
เฮ็ดแดงกอปีนี้ออกแปลกๆ
อืมเหมาะขนาดเนื้อนี่นะ
เนาะนะขาวจ้ะ ใช่แน่นอนเห็นจุ่ม
อืม เอาใส่นะเอาเกลือเอาก่อนเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวก่อน
อัน <laughs> เพื่อความปลอดภัยอ่ะ
โอ้ ปลอดภัยว่ะ
เห็ด
เฮ็ดเฮ็ดกันเนี่ย
เห็ดก่อแดงเสด็จเอาปุ่น อันนี้เคลียร์ค่อยๆนะตอนนี้
เขียนค่อยๆ
<laughs> ดีมันดอยมันชันเนาะ ถ้าเป็น
บ่กิ้งลงดอยเนาะ
ถ้าดอยชันกิ้งลงดอยหายใจมันหน่อย
กระตามหมาเฮาเริ่มสิเต็มแล้วเนาะ
จริง อืม มีกระตาสำรองอยู่ค่าสำรองมีอยู่เนอะ
นี่จุ่มหน่อยดิ
ได้เรื่อยๆครับ หนัง จะม่วนม่วนม่วนตอนจบเนาะ <laughs> ละครจะม่วนม่วนตอนจบ เมื่อกี้ครับ
หมูเดียวเนาะห่างๆกัน
อืม อ้าว
ดู คนขึ้นมา
<laughs> ออกหนาปึ๊กเลยเนาะ
ดอกน้า เช็คความแข็ง
อืม
ตบแม่งออกจ้ะ
อืม
โว้ย
<laughs>
ยังไงนี่ เห็ดแดงกอบานๆจุ่มๆรวมกันเนาะ
อืม ได้อยู่
สงสัยสิได้ดอกเดียว อ้ายไปไหนพ่อดอก
สีจัดเหมาะเนาะ
จะเละว่าล่ะ
ก็แดงครับ สีกำลังงามเนาะ เห็นดอกครับ จังก่อบานได้อยู่นะสาวเนี่ยเนาะ
จ้าได้อยู่ ขาวขาว
นี่สองดอก
จี้หน่อยนะ หน่อยก็เอา
ฝนตกใส่มันตะคืนเนาะสีเลย
มาปลาเฮ็ดแดงกอกับมันแต่เฮ็ดแดงกอเนาะจ้ะส่วนนี้
สีเลยสีดไปหน่อยเนาะ
ฝนตกใส่มันอันนี้ อันนี้บ่ได้แล้วจ้ะนี่มัน
ได้อยู่ ได้แล้วเนาะ
ไปหอดเฮือนมันจะผุออก
อืม
หมด
อ๋อ นี่จีงามเนอะ
กินจ้ะนี่ตกหมดคืนเนาะเพื่อน
อืม ใส่แม่เกียร์ <laughs> พื้นที่ ฟางกระดังมา
ปิ่นลางงางจ้ะเนี่ย
จีครับ งามดู
เพิ่นก็ออกอยู่เนาะออกจนเฒ่าที่หมักหลายหนึงจ้ะนี่เฮากับหม้อแต่เฮ็ดตะไคร้ <laughs> บ่ได้มาเอาเฮ็ดแดงกอแปลว่ามันก็ออกจนเฒ่าที่ อันใดแล้วว่านี่บ่ได้
จีครับ
มาดูดอกนี้ได้ไหม
อืม ได้อยู่ก่อน น่าจะได้อยู่เนาะ
จ้า
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ที่จริงไปหอเฮือนมันโคยมันเลยมันเฒ่า จ้ะ นี่จุ่ม หนึ่งดอกหน่อยมัน หน่อยสิออกบ่ทันกันเนาะ มากินจ้ะ สองจุ่ม เจอยังสีแค่นี้
อืม
นี่ค่ะ กอดกันไว้
อืม
เป็นแฝด
ห้ามแยกกัน อ๋อแยกกันนะ
เป็นแฝดว่าแยก
<laughs>
นี่
อืม บางครับ ได้อยู่เนาะสวยอยู่ อืมสองจีโมโม
ยังไงเนาะพอทั้งตู้มอะพอทั้งบ้านเฒ่าทิ้งโมเมนต์น้อยๆแต่ถ้าพอเฒ่านี่สองตะกร้าเต็มเลย
อืม
เอามาบ่ทันเนาะ แค่เห็นจีมันน่ะเนาะ
อืม
มันเริ่มออกเลย เฮาก็บ่ได้มากันเลยจ้ะ โอ้ย
สีงามอยู่เนาะ
อีงามเลยจ้ะนี่ กี่ย่างขึ้นทางผลเนาะ
อืมที่เอามาทั้งพุ่นหรอ
<laughs> ย่างลงลงทางผีใด
อืม
เห็นเห็ดจ้ะนี่
ฝนมากแล้วสาวแนท
ว้ายฝนมืดไหมล่ะจ้ะ
อืม
เขาก็สิได้ออกเมื่อกันแล้วเนาะ
นี่ เตรียมพยางมาอยู่ เที่ยวกันฝนเนาะ
โอ้
ต้นกระตา
เต็มกระตาดูรู จะได้ดอกอยู่บ่งามแต่
ดีอยู่มัน ฝนตกใช่มันสิ
ไป
ฝนจะมาแล้วครับ
ปิดบ้านกันเนอะมืดตื้อๆมาแล้ว
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง <laughs> เห็ดเล็บปวกครับนี่
<laughs>
เห็ดปวกขาวเนาะโอ้ดอกกำลังงามอยู่ครับนี่ เสียปะตอน
หามือเสาเนาะ
ช่วงเจ้าเนาะ
เอาไปใส่หมูมันจะเนี่ย
พอหมูมันเนาะ
งามอยู่ดอกมัน มันเป็นดินแดงเนาะเนาะ
ไม่ถอดง่ายเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดปวกขาวป่ะจ๊ะเนี่ย มาพอตอนยางออกเมื่อจ้ะ
นี่สามดอกอันนี้
นี่อีก
พุ่นเนาะอันนี้กัน
ทางออกเมื่อเด้อจ้ะนี่เพิ่นได้เฮ็ดอยู่ อันนี้เล่นออกในจอมปลวกเลยตัวเนาะ
อืม
ดอกมันคือผสมบูรณ์คือกันเนาะจ้ะแบบนี้แค่แน่งาม
อ้าวสายเน็ตสรุปผลงาน ตอนบ่ายๆเนาะ
แรงแล้วจ้ะสี่โมงแรงแล้ว
เออฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับ
ฝนไล่จ้ะนี่เอ้ยกำลังกะพอเห็นเห็ดอยู่เนาะ
อืม อืม
แต่ว่าเห็ดมันบานถิ่มหมดแล้วจ้ะมันสิออกหลายมือแล้วเฮาบ่ได้เข้ามาเนาะ
ครับ
เฮาก็เมาแต่ไปเก็บเห็ดตะไคร้เฮามัวแต่ไปเก็บเห็ดตะไคร้
<laughs> อืม เฮ้เฮ็ดก็แดงลักออก <laughs>
เห็ดก็แดงลักออก <laughs> เฒ่าถิ่มบักหลายนึงถ้าบ่เฒ่าสองตาเต็มจ้ะนี่
อืม อืม
เสียดายเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ก็ได้ทั้ง
ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็โอ้หมานอยู่นะครับเนาะ
ทั้งบ้านทั้งตุ้มจ้ะนี่
อืม ครับ
รวมกันเลยเก็บเก็บมา
รวมกันเลยเนาะเออ
เดี๋ยวตาหนึ่งอยู่จ้าตาสองของเฮาตอนบ่ายเนาะ
ตอนบ่ายเป็นสีแดงครับเนาะ
ตอนบ่ายเป็นสีแดงตอนสองเป็นเห็ดตะไคร้เนาะ
<laughs> ครับ
จะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้า
คนมักว่าปลาบ่าวเหนือพาลุยนะครับเนาะเราใช้สาวเน็ตนะครับทางเพจทาง
เจ้า
YouTube เนอะ ฝากไว้ตัวนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาเปลี่ยนละน้องพี่บ้านกันเนอะ ผลจะมาแล้วเนาะแค่นี้ก่อนเนอะ
ไปกลับบ้านกันเด้อจ้าฝนสิตกห้ำแล้ว
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า บาย